ที่สารคามที่เรานำเสนอไปก่อนหน้าว่ามีอาการคล้ายเยื่อหุ้มสมองอักเสบเป็นหญิง ซึ่งไปฉีดวัคซีนมาเหมือนกันเนี่ยน้องไบร์ทแอสตราเซเนกา
แอสตราเซเนกาฉีดกันทั้งบ้านนะคะแต่สามีกับลูกชายไม่เป็นอะไรแต่ว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยมีไข้หนาวสั่นเวียนหัวอาเจียนแน่นหน้าอกแล้วก็ต้องเข้าโรงพยาบาลไป
โดยข้อบ่งชี้เนี่ยพบว่าเม็ดเลือดขาวสูงขึ้นเล็กน้อย
เจาะไขสันหลัง ค่ะ
ปัจจุบันผู้ป่วยมีอาการไข้ลดลงแต่ยังปวดหัวอยู่ จากเดิมเต็มสิบปวดระดับเก้าก็เริ่มดีขึ้นเป็นครั้งคราวแล้วกลับมาปวดคือปวดไปปวดมาอยู่อย่างนี้เนี่ยนะ
แล้วก็คุณหมอได้เจาะเอาน้ำในกระดูกสันหลังไปตรวจวินิจฉัยแล้วนะคะ
ส่วนจะเป็นอาการไม่พึงประสงค์หลังวัคซีนหรือไม่ก็ทั้งเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ ก็ต้องรอการวินิจฉัยของแพทย์ ซึ่งอันนี้ต้องรอดูกันต่อไปเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
อย่างที่บอกเนี่ยนะอย่างน้อย ข้อมูลอย่างนี้มันต้องเปิดเผยตรงไปตรงมาแล้วมันจะได้เห็นซะด้วยซ้ำไปว่าปัจจุบันเราฉีดวัคซีนไปแล้วเท่าไหร่น้องไบรท์ห้าล้านโดส
ใช่ค่ะห้าล้านกว่าค่ะ
โดยประมาณ เสียชีวิต ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด คนหรือยี่สิบเก้า
ที่
คน
ค่ะ
ถ้ารวมคุณลุงคนนี้ถูกไหมฮะ
ใช่
อัตรา ยี่สิบเก้า คนต่อ ห้า ล้านคนน่ะ
อืม
เราก็จะเห็นภาพ
ค่ะ
แล้วจะได้วิเคราะห์เจาะลึกแล้วก็บอกกับประชาชนตรงไปตรงมาอันนี้จะเป็นประโยชน์จริงๆ ความเชื่อมั่นมันจะเกิดขึ้นจากความจริงนะครับ